นะวากิวต่อ ของไม่ฟูด้วยนะ ของไม่ฟูด้วย <laughs> ของมีอยู่แค่เนี้ย ของไม่ฟูหุ่นไม่ฟู ไม่มีหาอะไรฟูทั้งสิ้น ไปสีมูลสีมูล
チームが確定しました。
สักพักตัวใกล้ตายเดินเข้ามาในกล้อง
最終準備を行ってください。
<laughs> เหมือนตอนคลิปโทเดสนั่นดิ ไอตัวใกล้ตายเดินเข้ามาในกล้องเนี่ย แหม โอ้เคียวคุเวล3ฟัวเมอร์มักทูอีกแล้วไอ้เนี่ยตัวเดิมไงวะ ซูเปอร์ พี่ไม่ซับเพื่อนด้วยนะพี่จะเอาแบบไม่คิวอย่างเดียวเพื่อนกูก็ไม่ซับนะเว้ย <laughs> ขอเห็นแก่ตัวสักวัน อยาก แบบมึงอยากชนะมึงเก็บเองกูทำให้ใกล้ตายแล้ว โอ <laughs> เคเปล่า <laughs> เดี๋ยวแรงเพื่อนขึ้นพอดี <laughs> พอเพื่อนมาเล่นเกมไอ้สัตว์ทำไมกูอยู่แรงเอ <laughs> มาแบบงงๆ แหม เดี๋ยวเอาเงินที่ได้เล่นเนี่ยไปซื้อของด้วยของมันได้ฟูๆ
それでは戦場へ移動します。
มีหุ่นสมคอสแค่นิวกันดั้มเนี่ย <laughs> นิวกันดั้มกับวากิวเราเนี่ยหุ่นสมคอสละที่เหลือไม่เลย
まもなく戦闘エリアに到達。
เฮ้ย
準備出撃お願いします。
อยากได้เหลือเกินหุ่นไอดีเพื่อนเนี่ย มีระบบ transfer หุ่นนี่มันจะขอบคุณเลยนะ <laughs> แต่ transfer หุ่นทีกาชาแม่งพังพินาศ
作戦スタートです。
โค้ชแฟรี่ไม่น่าจะลงนะครับ <laughs> ถึงจะลงก็คงจะอีกสักนานนานเพราะตัว patch มันก็ต่างกันตัว patch มันต่างกันแล้วใช่ไหมจะเอาหุ่นมามันก็ไม่ได้อยู่เพราะมันจะขาดสมดุลหุ่นโค้ชแฟรี่แม่งขี้โกงทุกตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเอาหุ่นโค้ชแฟรี่เข้ามาทั้งที่ตัว
中継地点が敵に確保されました。中継地点の制圧確認。
patch มันยังเป็น patch เก่าอยู่เนี่ยจะทำให้ขาดสมดุลไง พอขาดสมดุลมันก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอ้ยมูนกูวากิว ล็อกฟันเนลเล่นอยู่หรือไง นั่นน่ะเมื่อแต่ล็อกฟันเนลเล่นนั่นน่ะ ล็อกเล่นล็อกเล่น
中継地点の制圧確認。
โดนนะ <laughs> หลบง่ายสุดแล้วเดี๋ยวอาวุธมึงเนี่ย นี่ไง ดิ้นหลบสินั่นแหละทรมานเล่นครับทรมานเล่น ไปละ <laughs> ให้รู้ว่าฝีมือนายกับเรามันต่างกัน ที่เหลือเพื่อนเก็บเองนะ
損傷軽微。戦闘継続に問題なし。
ไงไอ้นี่มัน
損傷増加。
โหมึงใจเย็นเนาะ
慎重に。
มึงใจเย็นเนาะ
敵のモビルスーツ
เอาเฮ้ยมาเขายังมาล้างแค้น
大破。
เฮ้ยโดนกูลำเล่นไม่คิวที่มึงมาล้างแค้นกูเลยเหรอ
味方が敵モビルスーツ撃破。再出撃の場所と方法を選択してください。
โอ้โห ยังมีการเดินมาล้างแค้นกูด้วยนะ โอ้โห
味方機が撃破されました。出撃お願いします。
ไหวไหมเนี่ยนิว เล็ก มันจะล็อกอินไอ้ล็อก funnel อีกแล้วอ่ะเอ้ยอย่ามัวแต่ล็อก funnel ล็อก
攻撃が来ます。
funnel ไม่เสียเวลาจริงๆก็สู้ยิงแล้วค่อยล็อกดีกว่า วากิวก็ มูนไปอีกแล้วมูนไปอีกแล้วไม่เข็ด ไม่เข็ด
味方が敵モビルスーツ撃破。
เรียกว่าหลบบัตเตอร์ไฟ
味方機が撃破されました。
ช้าไป
後方部隊から支援砲撃が来ます。損傷中。戦闘攻撃終了です。
ช้าไปเห็นไหม ฉันจะไม่ฆ่าใครจะไปละ
支援砲撃の効果あり。一気に攻めましょう。
โอ้
攻撃支援が実施されます。
นั่นน่าจะเป็นหุ่นแดง
危険エリアから離脱してください。
เห็นพวกใกล้ตายนั้นเลยอ่ะ
味方が敵モビルスーツ撃破。後方部隊からの支援砲撃が来ます。
เก็บได้ไหมล่ะมูลใกล้ตายตัวเดียวเอง
攻撃終了です。支援砲撃の効果あり。一気に攻めましょう。
เฮ้ยนั่นไงว่าแล้ว โดนขาเพื่อน แต่แค่นี้แหละฉันจะไม่ฆ่าใคร ที เฮ้ย
中継地点の制圧確認。
เยื่อหลัง เยื่อคู่เดี๋ยวมึง อะไรเรือไฟอะไร อะไรมึง
損傷増加。慎重に。
มึงมาจากไหนเนี่ยฮะ โดนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากมงคลกู โดนวากิวนวด
味方が敵モビルスーツ撃破。
มาเร็ว บัตเตอร์ไฟเอ็ด อู้ อู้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 เอาเอ้ยไม่ได้คิวไม่ได้คิวรอดอยู่รอดอยู่เกือบได้คิวแล้วเมื่อกี้
味方が敵モビルスーツ撃破。
เบรกทัน แหม ตาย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  แล้วมึงยืนโง่ๆให้เขายิงทำไม
味方機が撃破されました。
มันอีกแล้วเลยอะ จะเอาเหรอ
戦況的にはこちらが優勢です。
ชีวิตโคตรชิลเลย อ๋อจะคุมปลาบัตเตอร์ไฟเองแล้วเพื่อ
そのモビルスーツ
เขาซุด
もう持ちません。
แดง
脱出してください。
แดงซุดมา เล็งเราเล็งมาเล็ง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 
攻撃支援が実施されます。
ไม่อยากฆ่าใครอย่าบังคับอย่าบังคับกูฆ่า
してください。モビルスーツ大破。味方が敵モビルスーツ撃破。後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃は失敗に終わりました。
มาเกียวเอาหัวเก่าขึ้นมา อ๋อชื่อบากิวครับบากิว
作戦残り時間2分です。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。味方が敵モビルスーツ撃破。出撃お願いします。
คนแรกคน นี่ มึงเตะเลยเหรอ
味方機が撃破されました。味方機が撃破されました。
สโคปยิงต่อไปเพื่อนสโคปยิงต่อไป ฟิว พอแค่นี้แหละ
敵拠点中継地点を制圧確認。
แปะ <laughs> ว่าชอบตอนมันจะไปเอ็ดปลาเลยแม่ง เฮ้ยขึ้นไปทำไม
作戦残り時間1
แปะ
分です。最後まで油断しないで。損傷軽微。戦闘継続に問題なし。攻撃支援が実施されます。危険エリアから脱出してください。
แล้วกดเขามากไปไหมวะ
後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃によって敵部隊に大ダメージを与えました。
แปะ
損傷増加、慎重に。
<laughs> ความมันของการเล่นบากิว มันจะไปเอ็ดเนี่ยมันจริงๆ
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอ้ถึงขนาดยืนเฉยๆ กูยอมแล้วสินะ มึงยอมแล้วมึงอย่าหลบนะ <laughs> หลบเฉยโธ่นึกว่าใจ
味方機が撃破されました。
ไอ้จ้า เอ้ยเอ้ย
作戦時間終了。
ไอ้ชนะนะแต้มหน่อยเฮ้ยแกยังไม่เคยเจอ200 ต่อ 20,000
我々の勝利です。
ไอ้นั่นหนักสุด เออ200 ต่อ 20,000อะหนักสุดนะเว้ย แหม ผมจะไม่ฆ่าใคร
今回の戦闘報酬です。っても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。